สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร อรุณเรื่อ รหัสนักศึกษา สองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสอง จะมาสาธิตการย้อนกลับการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานค่ะ ก่อนช่วยเหลือนะคะ ตรวจสอบพื้นที่ความปลอดภัยก่อนค่ะ คุณคะ คุณคะ
จับชีพจร Carotid Pulse ภายใน สิบ วินาที พร้อมประเมินอาการไม่หายใจหรือหายใจเฮือก
รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า นะคะ มีผู้ประสบภัยอยู่ที่หอพักนักศึกษาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ
Circulation Chest Compressions วางมือทั้งสองข้างประกบอยู่หน้าอกผู้ป่วย ช่วงครึ่งล่างของกระดูกสเตอร์นัม กดลึก สองถึงสองจุดสี่ นิ้ว หรือ ห้าถึงหก เซนติเมตร ถอนมือจนสุดและต้องกดหน้าอกให้ต่อเนื่อง กดหน้าอกโดยนับเป็นจังหวะ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สิบ สิบเอ็ด โดยต้องเหยียดแขนให้ตรง โน้มตัวให้ตั้งกับฉากหน้าอกผู้ป่วย กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สลับกับการบีบ Ambu bag Self Inflating Bag สองครั้ง สามสิบต่อสอง ทำในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจ มีความสัมพันธ์กับเพื่อนในทีม กรณีผู้ป่วยที่ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว กดหน้าอกต่อเนื่อง อัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที แล้วบีบ Ambu bag อัตราเร็ว หนึ่ง ครั้งใน หก วินาที สิบ ครั้งต่อนาที Breathing ช่วยหายใจด้วยการบีบ Ambu bag Reach Max สองครั้งโดยการเปิดออกซิเจน สิบ ลิตรต่อนาที ตามหลังการกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง กรณีผู้ป่วยไม่ผู้ป่วยได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจแล้ว บีบ Ambu bag อัตราเร็ว หนึ่ง ครั้งใน หก วินาที สิบ ครั้งต่อนาที โดยมีความสอดคล้องสัมพันธ์กับเพื่อนในทีม Airway Head Tilt Chin Lift กดหน้าผากให้แหงนหน้า พร้อมกับเชยคางดึงขากรรไกรขึ้น Jaw Thrust Maneuver ดึงขากรรไกรทั้งสองข้าง พร้อมกับใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างเปิดปากออก